วันนี้จะไปช้อปปิง้งใส่นะสแมสก์นะใส่แมสก์นะเมลีว่าใส่แมสก์นะคะ <S 1> <S 1> สวัสดีจากอังกฤษค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะเอายกมือสวัสดีค่ะ,คะน้องเมลีจะไปไหนคะวันนี้ไปช้อปปิง้งค่ะวันนี้น้องเมลีจะได้ไปช้อปปิ้งแล้วค่ะน้องตื่นเต้นมากเพราะว่า ตอนล็อกดาวสามเดือนกว่าเนาะคะ่ะแล้วก็รวมทั้งหมดหลังจากล็อกดาวมานี่รวมทั้งหมดเลยน้อง,งไม่ดีสี่เดือนแล้วน้องไม่ได้ไปช้อปปิ้งเลยเนาะวันนี้วันแรกที่นางจะได้ไปเนาะคะ่ะเขาอนุญ,ญาตให้เด็กน้อยเข้าในช้อปปิ้งได้แล้วแต่แตคุณจะต้องดูแลตัวเองเอาใส่แมสหรือว่าทําอะไรก็แล้วแต่เนาะคะ่ะแต่ก่อนเขา,มาไม่ใ่แมสจ้าแต่ก่อนเขาไม่อนุญ,ญาตให้เด็กเข้าเลยเนาะคะ่ะตอนนี้เขาอนุญาตให้เข้าแล้วแต่คุณต้องดูแลลูกของคุณเองประมาณนี้นะคะนี่ฉันล็กอกกับย ก็เลยรอเกนมาแกณมาจะให้ให้พาให้สายพาไปไอ้นั่นไปไปดูไอเตาอ,อบนะคะโอเว่นของแกณมาพังตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์ตอนนี้สายก็เลยจะพาไปซื้อใหม่แล้ว<ด>แล้วก็ไอ้นั่นแล้วก็ไอจะไปพาเพื่อนไปแบงค์ไปทุระเนี่ยอะไร What, ma'am? Some raspberries. Raspberry. I brought it in here because I don't know what she put them on. I thought I'd go for them because I thought at this time there isn't as many going. Yes, I know. Did you grab it on yesterday? Did you go? Uh, About. We went at one o'clock and we went and we got back at half past eight. Oh. Half past seven. Oh, you didn't come no, in the morning. Eight. No. Make come back for me in afternoon, ma'am. Alright. Oh, this is Big Woggy Daddy's. o ราทำองินีี่หลออดกอันนึงของหนูนี no, ่เอารวมกันไว้เนี่ยหนูนะอย่านะอย่าเอาไปั่วไปช่วที่ ล้างม,มันได้ลูกอย่าให้มันหายเด้เนี่ยเข้าใช้แล้วใช้อีกเก็บเข้าเก็บออก แล้วเดี๋ยน้องไม่มีมาเขียนการให้ป้าดินนี่แมกกาซีนนี่ให้เกินมามาแมกกาซีนยู่รยูไรยูไรคิด Tại đây... Mình Yeah. Library... Library Mà magazine hay mà. Let me see. Let me see. That Yeah. You like Hello, this one. I, I like I, I this one. Any, any oh you one. like any? I like Hello, uh, mm -hmm. like a royal. Nice. Sometimes uh, Okay. Oh yeah. yeah, yeah. This one, mom okay. Oh, is that okay? Yeah, yeah. okay, yeah. Cheers! Together with yeah. oh. <laughs> me. We're no thank you, I don't think so. Okay. I'll eat one. Who wants a pizza slice? Does anybody want a pizza slice? There's some coming in your face. Two, Pew. Oh. Pew. and then three. Mm. Up now! It's a, into, puff, puff, two, per, another puff i don't know why that was sitting on the you i would just smell the air dark. Birth. i oh are... this day you're going down here you're going to be landing on here, here from Oh, love Hoa hổng, hết mommy. A yeah, I am. -I oh, it's that what it is? Yeah, are I lion, oh, wow, fifty, wow, 50. I'm... wow. <laughs> mama, you're gonna.